นี่ครับพาคุณผู้ชมแล้วก็คุณวรวรรณครับไปทานกาแฟเอสเปรสโซ่ทุเรียนหมอนทองครับต้องบอกว่าเป็นเมนูแปลกนะครับในบรรยากาศสวนพฤกษศาสตร์ทุ่งค่ายที่จังหวัดตรังครับ ที่สวนพฤกษศาสตร์ทุ่งค่ายจังหวัดตรังครับต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ป่าขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นแหล่งฟอกปอดของพี่น้องชาวจังหวัดตรัง แล้วก็นับว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมสนใจนะครับในการศึกษาธรรมชาติ โดยเฉพาะพันไม้ครับ และนอกจากนั้นอย่างที่บอกไปแต่ตอนต้นก็คือมีเรื่องของเมนูในการทำจากทุเรียนหมอนทองจากหลากหลายเมนูมีเมนูอะไรบ้างครับคุณวรวรรณครับ
อย่างเมนูนี้เลยค่ะ เมนูกาแฟสดทุเรียนหมอนทอง เขาจะมีการนำทุเรียนนะคะมาผสมกับกาแฟ เน้นรสชาติแบบ creamy เลือกใช้เนื้อทุเรียนหมอนทองแท้ เนื้อห่ามหวานน้อย มีทั้งแบบร้อนแล้วก็แบบเย็น ส่วนตัวกาแฟเอสเปรสโซ่ค่ะ ก็จะใช้โรบัสต้าผสม แล้วก็ top ด้วยความ creamy ของตัวทุเรียน เสิร์ฟพร้อมกับเนื้อทุเรียนชิ้นโตๆ ซึ่งกาแฟค่ะก็จะเป็นกาแฟสดทำแบบแก้วต่อแก้ว ชื่อเมนูว่าทุเรียนเอสเปรสโซ่โบทานิกค่ะ และตามด้วยชาไทยทุเรียนหมอนทอง ที่จะได้ดื่มด่ำกับรสชาติไทยแท้ๆ ท็อปปิ้งด้วยเนื้อทุเรียนนะคะ ซึ่งก็เป็นเนื้อทุเรียนหมอนทองชิ้นโตๆ และยังพลาดไม่ได้ค่ะกับเมนูพิซซ่าหน้าทุเรียนหมอนทอง เป็นเมนู signature ของทางร้านค่ะ นั่งทานไปด้วยพร้อมกับบรรยากาศมีทั้งโซนห้องแอร์แล้วก็โซนสวนป่าร่มรื่น เย็นสบายผ่อนคลายค่ะ
ต้องบอกนะครับว่าเมนูนี้เนี่ยมีเพียง 1 ปีมีเพียง 1 ครั้ง แล้วก็เปิดจำหน่าย 3 เดือนเท่านั้น ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันไปได้นะครับ ที่โทรศัพท์หมายเลข 090 223 8829 เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้านะครับไปจนถึง 6 โมงเย็นนั่นเองนะครับจะปิดทุกวันพุธครับก็ไปลิ้มลองกันได้นะใครอยู่ในพื้นที่จังหวัดตรังและก็พื้นที่ใกล้เคียง